สวัสดีค่ะทุกคน ทาแก้มก็ไม่เท่ากันนะคะทุกคน พี่นีก็ตื่นขึ้นมาเนาะ เพราะว่า หลังจากพี่นีตะปีนเช็ดครัวเนาะ เช็ดเพดานข้างบนเนาะ แล้วก็ เสร็จนะสำเร็จ แต่พี่นีก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวเนาะ เจ็บไปทั้งตัวเลยนะคะทุกคน เจ็บกินอนเจ็บเหมือนกับว่าโดนทุบโดนตีเนาะ พี่นีก็เลยนอนไปเนาะ เมื่อวานก็ลุกขึ้นมา รื้อบ้านเนาะ เก็บได้หน่อยนึงเนาะ เพราะว่าซักผ้า ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรหลังจากที่ว่าลุงจ่อยเนาะผู้ชายที่ก็เอาทีวีมาให้พี่นีเนาะ เขาเอาทีวีมาให้พี่นีเนาะ เอาเครื่องอะไรมาเนาะ พี่นีก็รื้อเนาะ ก็ยังเออ ยังไม่ได้ ยังก็รื้อมาเนาะ ยังไม่ได้จัดบ้านจัดอะไรเลยเนาะ ก็นอน เพราะว่าสุขภาพมันไม่แข็งแรงนะทุกคน นอนตื่นมาก็จะมาเก็บเนาะ วันนี้ก็กะว่าจะเอาให้เสร็จเนาะ เพราะว่า ถ้าบ้านมันรกเนาะ มันบ้านมันหลังเล็ก แล้วกองนู้นทีตรงนี้ทีเนาะ เรามันก็ สมองเรามันก็ไม่ดีเนาะ เพราะว่าถ้าบ้านรกเนี่ยอะไรสมองมันก็รกหมดเนาะ และอีกอย่างหนึ่งพี่นีสิ้นเดือนทุกสิ้นเดือนพี่นีจะทำบัญชีเองเนาะ ทำบัญชีบิลรายจ่ายอะไรอย่างนี้ อย่าง พี่นีเออ อย่างอายุของพี่นีเนาะ การที่ว่า เราทำไมถึงแต่งตัวอย่างนี้เนาะ <laughs> อย่าเดินไกลๆเลยนะ กางเกงตัวเก่านะ ไม่ใช่ตัวเก่านะ มีสามตัวนะคะ ชอบมากนะ ซื้อมาสามตัวเลยนะ กางเกง กางเกงตัวนี้เนาะ <laughs> พี่นีจะชอบแต่งตัวแบบ สบายสบายนะคะทุกคน เวลาทำงานบ้านเนาะ เราเช็ดอะไรมันก็ มันไม่เกะกะเนาะ มันเราอยู่ในบ้านอากาศมันก็จะไม่ค่อยหนาวเนาะ ถ้าเราทำงานบ้าน มันก็จะไม่หนาวนะ ถ้าออกไปข้างนอกเราก็คุมหน่อยเนาะ เพราะว่าการที่ว่าเราทำความสะอาดบ้านเนาะ มันก็จะต้อง ถ้าเราใส่เสื้อใส่ อย่างมากก็แขนสั้นเนาะ แต่ใส่แบบนี้มันจะสบายดีเนาะ มันจะสบายดี แล้วเออ แล้วเออ อย่าง อายุเนาะ อย่างพี่นีเป็นคนมีอายุ ถ้าเราแต่งตัวเออแบบ เสื้อผ้ามันก็จะมีหลายหลายแบบเนาะ <laughs> แต่ส่วนมากนี่เออพี่นีเวลาแต่งตัวเออออกจากบ้านเนาะ แต่งแบบ เอ่ออโนเน่หน่อยเนาะเหมือนเด็กๆหน่อยเนาะมันก็ เออความมั่นใจเนาะเรามั่นใจ แล้วอย่างคนเขามองเนาะ <laughs> เราเราออกบ้านนะแบบเราแต่งตัวก็จะมีคนมองใช่ไหมคะ แล้วการทำไมพี่นีเออ ทาปากสีชมพูเนาะทาอะไรหน่อยๆเนาะแต้มๆเนาะเพราะว่าพี่นีสังเกตว่าเวลาพี่นีทาตา เยอะๆเนาะ แล้วพอลิปสติกมันจางเนาะ ตามันก็จะหล่นมาตรงนี้เนาะมันก็จะดำเนาะมันก็จะดำลิปสติกมันก็ไม่มีเนาะมันก็จะด้านเนาะ อย่างแก้มนะพี่นีก็ตบๆหน่อยเนาะเออตบๆหน่อยอย่ามันถ้ามันลบ ก็ลบไปเนาะเพราะว่าเราไม่ได้แต่งเยอะเนาะ อย่างลิปสติกพี่นีเลือกสีชมพูเพราะอะไรนะคะเพราะว่าพี่นีลองทุกสีแล้วนะคะสีแดงสีอะไรนะเพราะว่า ดู สีแดงก็ยังโอเคนะอย่างสีอื่นๆเนาะมันก็จะดูเหมือนว่าเรามีอายุเนาะมันก็ไม่มั่นใจนะว่าเราเรายิ้มอะไรออกมามันก็ อย่างสีชมพูเนี่ยมันก็จะหวานหวานหน่อยนะ ทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ชีวิตประจำวันก่อนเนาะเพราะว่ายังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเพราะว่า เออ กำลังเนาะกำลังกายบางทีพี่นี ทำท่าเดินออกไปเนาะทุกคนเดินออกไปพอเดินไปเสร็จ เราก็ พอเดินออกไป ถือขากล้องเดินออกไปนะสัมภาระของพี่นีเนาะ พี่นีก็จะแบกของพี่นีไปทุกรุ่นเนาะอันนี้เออรุ่นใหญ่นะที่ตั้งเนาะ แล้วแต่ความสูงนะ รุ่นเล็กแล้วแต่นะคะกล้องเนาะ ลงทุนหนักเลยนะคะทุกคน ก็ จะถือไปเนาะ พอแบกไปมันหนัก คนก็ก็มองมองมองนะ แล้วเสร็จพี่นีก็แบก กลับไปไม่รอด เพราะว่าตอนไปเราก็ไปแบบสนุกสนานเนาะ พอตอนกลับมามันก็เหนื่อย ขามันไม่ดีอะค่ะทุกคน ใคร ใครจะว่าพี่นีเออแข็งแรงเนาะ แต่มันไม่ได้แข็งแรงหรอกคือว่าเราใจสู้เนาะบางทีเออคอพี่นีเนาะ คอมันจะปูด คอเนี่ย เวลาเราปวดนะคะทุกคนตรงเนี้ยตรงต้นคอพี่นีอ่ะเนี่ยแถวเนี้ยมันก็จะปูดบวมแล้วพี่นีก็จะหันหันคอไม่ได้เนาะ หันคอถ้าเราปวดมากๆบางทีเราเออระงับ ระงับความรู้สึกไม่ได้มันก็มันก็ก็จุกกระจิกก็จุกกระจิกกันนะคะทุกคนและอย่างพี่นีเออ เออจะอาการชาเนาะนิ้ว นิ้วเนี่ยเวลาเรานอนเนาะ มันก็จะชาเนาะพี่นีก็จะลูดของพี่นีเนาะ เออ ตรงแถวเนี้ยมันจะเป็นก้อนๆเนาะ พี่นีก็ จะ นวดเนาะนวดเอาเองอะคลายเอา ไม่ถ้าไม่ทำนะคะทุกคนเราก็จะเป็นเหมือนอัมพฤกษ์อัมพาตเนาะมันก็เหมือนว่า เราเออ เราไม่สบายอ่ะกระดุกกระดิกตัวไม่ได้มันจุกมันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราก็ สะบัดสะบัดเอาเนาะถ้าเราสะบัดแรงนะคะเออมันก็จะเหมือนว่าเส้นเอ็นเนาะตรงนี้เนาะมันก็จะไปไม่ได้นะทุกคน พี่นีก็ตื่นขึ้นมาพี่นีก็ จะมาโยกแข้งโยกขาของพี่นีเนาะ ก็ จะ กางเกงนี่มีสามตัวนะ <laughs> ชอบมันใส่สบายดิ นานมากนะคะ ตอนสมัยไปเผาถ่านก็ใส่เนาะ ก็จะใส่แบบเนี้ยมันสบายสบายนะ พี่นีก็จะโยกโยกเนี่ยก็ ทำไม่ได้ว่าจะทำมากทำไมเนาะ ก็ทำที่ว่า ให้เรา ยืดเส้นยืดสายนะยืดเส้นนะพี่นีก็มีความรู้สึกว่าท้องนะคะทุกคนท้องท้องพี่นีลดลงมาเยอะมากนะคะทุกคน เยอะมาก แล้วพี่นีก็ จะมาจัดสายไฟเนาะ เลือกสายไฟว่า อันไหนมันใช้ได้อันไหนมันใช้ไม่ได้อันไหนมันเก่าเนาะก็จะเลือกทิ้งเนาะ เพราะว่ามันก็จะอันตรายเนาะเพราะว่าการที่เรา เออเสียดายเนาะสายไฟ เก่าสายไฟอะไรบางทีเราเสียบ เครื่องใช้นะคะทุกคนแล้วบางทีเออ มันหมดงานเนาะมันอาจจะช็อตขึ้นมาได้แล้วก็มันก็จะเป็น อะไรที่ยุ่งวุ่นวายนะถ้าเกิดว่ามี ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็ เก็บของพี่นีไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่สบายเราก็นอน เพราะว่าเราอยู่ตัวคนเดียวเนาะมันไม่มี ใคร ลูกชายเขาก็อยู่ห้องของเขา เขาก็มีเครื่องเล่นของเขาครบเนาะเขาก็เล่นดนตรีแต่งเพลงเล่นเปียโนเล่นกีตาร์เล่นอะไรของเขาห้องเขาเนาะ ส่วนพี่นีก็ อยู่ ห้องนี้ แล้วก็ห้องครัวส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ของพี่นีเนาะ จะอยู่ห้องครัว ก็กลางวัน ถ้าเรามีแรงพี่นีก็จะลุกขึ้นมาเก็บมาเช็ดมาถูมาทำนะ อะไรเนาะเผื่อเออ ลูกชายคนโต เกิดว่าเขาอยากจะมา เยี่ยมแม่ หรือว่าเขาอยากจะบอกว่ามาม่ามากินข้าวด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะได้มีที่มีทาง ส่วนมากพวกฝรั่งนี่นะคะทุกคนเขามีบ้านนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมีอยู่อพาร์ตเมนต์กันเนาะ บางคนเขาก็มีลูก ถ้าสมมติว่าครอบครัวไหนอยู่บ้านตามต่างจังหวัดเนาะ คนสมัยก่อนนู้นเขาเขามีเขามีบ้าน ถ้าเขาอายุเยอะแล้วเนาะเขาก็ จะแบ่งบ้านนะส่วนหนึ่งให้ลูกๆเขาถ้าลูกเขาไม่ย้ายไปไหนนะถ้า แถบต่างจังหวัดเนาะเขาก็จะเออ แบ่ง แบ่งเออบ้านชั้นบนชั้นล่างชั้นไหนห้องส่วนไหนให้ลูกๆเขาเนาะถ้ามันเป็นส่วนแล้วเขาก็จะเอา ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ไปอยู่บ้านพักคนชราหรืออะไรเนาะเขาก็จะเอาชั้นล่างอยู่เนาะเขาก็จะอยู่แบบพี่นีเนี่ยแหละ เขาก็จะมีห้องรับแขกห้อง นอนผสมห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัว เพื่อว่าเตรียมไว้แค่ต้อนรับ ต้อนรับลูกๆเนาะ เวลาเขามาหาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเออ เออ อยู่นะคะ ถ้าเรามีโอกาสอยู่หรูเราก็อยู่ได้นะคะถ้าเรา เอออยู่แบบธรรมดาอย่างนี้เราก็อยู่ได้แล้วก็อยู่ดีด้วยนะคะค่าเพราะว่าค่าเช่ามันถูกนะคะเพราะเดือนมันมีสามสิบวันบางทีก็ยี่สิบแปดวันนะคะทุกคน เราก็นอนตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาก็เป็นวันละนะ นอนตื่นขึ้นมา <laughs> ตื่นขึ้นมา <laughs> แต่บางครั้งถ้าเรามีบ้านใหญ่ๆมีสถานที่มันก็ดีนะคะทุกคนมันก็ดี เพราะเรา ไม่ต้องมาวุ่นวายเนาะเรื่องเก็บ ที่หลับที่นอนแต่ ถ้าเราอยู่แบบนี้ชินแล้วเราชอบเนาะเราชอบการอยู่แบบนี้เราก็ บางทีเราจะบอกว่าชอบหรือไม่ชอบเนาะคือว่าเราไม่มีโอกาสหรือว่า <laughs> เพราะเคยอยู่บ้านหลังใหญ่ๆ ตอนนั้นนะตอนที่พี่นีเคยอยู่บ้านหลังใหญ่ๆเนาะ เราก็ มาอยู่อย่างนี้เนาะก็สงสารลูกนะคะทุกคน สงสารลูกมันไม่เป็นสัดเป็นส่วนเนาะ พอมันไม่เป็นสัดเป็นส่วนเราก็เกิดเออ เกิดอาการ <laughs> เลื่อนเลื่อนเก็บตรงนี้เสร็จละเดี๋ยวจะไปจัดกระดาษนะคะทุกคน เอาเอาเออกระดาษเข้าที่เนาะเพราะว่า เมื่อคืนนี้พี่นีตื่นขึ้นมาก็มาจัดเออ กระดาษรายจ่ายกระดาษเออบิล กระดาษสำคัญสำหรับเออ เพราะพี่นีหาหมอเยอะเนาะ อันไหนที่เราจะ เออจ่ายก่อนจ่ายหลังเราสามารถจะจ่ายได้หรือไม่ได้เนาะบางทีเราก็ บางอย่างพี่นีก็อ่านอ่านเป็นนะคะทุกคนอ่านได้ บางอย่างถ้าเกิดเป็นเออกระดาษของเออ ยากๆเนาะพี่นีก็ จะเอาไปให้ เออรัฐบาลเนาะเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่นีช่วยอ่านเขาก็จะมีทุกวันอังคารเนาะช่วยอ่านหนังสือ ถ้าเกิดว่าพี่นีรอวันอังคารไม่ได้พี่นีก็ต้องวานป๋าเหล่อ่านให้นะคะทุกคน ที่พี่นีเออ เลิกลากับแกไม่ได้ก็ตรงที่ว่า ความดีของแกก็มีเยอะความเจ้าชู้ของแกก็มีก็คือว่าเราลืมนะคะทุกคนเราลืมลืมเรื่องชู้สาวเรื่องความอะไรก็จะเป็นอะไรก็เป็นเราก็เก็บไว้พึ่งกันเนาะเอาไว้ไปเที่ยว บางครั้งเราก็มีการงอนมั่งแหละเราเป็นลูกผู้หญิงเนาะ เราก็อยากจะเลิกเนาะเพราะว่าเราโกรธโมโหเขียนเมสซาจไปก็ไม่รับไม่อ่านอ่านแล้วไม่ตอบอะไรเงี้ย เออเป็นอะไรอะไรบางทีความคิดชั่ววูบของเราอะค่ะทุกคนความคิดชั่ววูบที่มันออกมาเนาะ พอมันออกมาเราก็เก็บ ช่างช่างช่างลืมนะคะลืมไต่ตองนะลืมไต่ตองมันก็ระเบิดไปเนาะมันก็ปุ้ม <laughs> ระเบิดระเบิดโดยที่แบบ เออ นี่แหละค่ะความระเบิดแบบนี้ ไม่รู้ว่ามันจะดีกับหรือไม่ดีนกสำหรับเออ แต่สำหรับปาเลนี่เขา เขาเข้าใจ ว่า เธอเป็นผู้หญิง มันก็แกก็คงจะรู้อะไรของแกแกถึงได้ง้อเนาะ แต่ถ้าเราไม่พูดเลยมันก็ไม่ดีเนาะ มันก็ไม่ดีนะเราก็ต้องพูดมั่งนะถ้าพูดเออถ้าเขาจะไปก็ไปจะอยู่ก็อยู่เราก็มีสิทธิ์พูดเนาะอืมไม่ใช่ว่าเออเก็บเอาไว้กดเอาไว้เก็บเอาไว้แล้วตอนนี้พอเรามองหน้าเขาเราก็มองไม่เต็มที่เนาะเราก็โกรธตอนนี้โกรธใจเราก็ไม่ดีเราใจเราก็เศร้าเราก็จะนั่งร้องไห้นะ เออพอเขามาง้อพอได้คุยกัน ใจเราก็ดีขึ้นเนาะแต่ว่าไอ้เรื่องโกรธเรื่องอะไรนี่มันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะแต่ว่า เหตุผลเนาะมันก็มีเหตุผล พี่นีก็ มาถ่ายประจำวันเนาะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้กับพี่นีก็ ตรงนี้ก็เก็บที่นอนแล้วนะเก็บที่นอนแล้วก็เดี๋ยว ดูดฝุ่นเนาะดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นถูพื้นแล้วก็ใช้ได้ แล้วก็ตอนนี้ตอนเช้าเนาะอันนี้มันก็เท่าไหร่อ่ะสิบโมงฝ่าเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายพอเราทำ งานบ้านเราเสร็จตอนนี้สมองเราก็โล่งเนาะ กระดาษเราก็เตรียมของเราเรียบร้อยแล้วนะ คือบิลรายจ่ายเราเคลียร์ของเราเรียบร้อยไหนจ่ายได้ไหนจ่ายไม่ได้ ตอนนี้เราช่วงบ่ายเราก็สามารถที่จะออกไปทำอะไรได้ตามกำลังของเราที่ว่าเราเดินได้นะคะทุกคน <laughs> วันนี้วันนี้อาการเจ็บมันก็ดีขึ้นนะคะเพราะพี่นีนอนแช่อ่างนะก็นวดตัวเองนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกคนเพื่อนๆใน YouTube ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ อุ้ย